สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศทางด้าน แนวทาง โชคลาภที่จะออกวันที่ 17 มกราคมนี้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกันเป็นคลิปที่ 2สำหรับวันที่ 13 มกราคม พศ 2566 นะคะ ก็เข้าสู่บรรยากาศทางด้านแนวทางกันเลยนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ ท่าน ให้มาเลขสวยมากเลยนะคะสำหรับในใจสาวดำคิดว่าคงจะออกในใบนี้นะคะ 905 407 079 905 407 079 905 407 079 671 479 671 479 917 479 917 มีเลขทั้งหมด7หาง6หางนะคะ เลข3ตัวของอาจารย์พลกทมมี6หางค่ะ สวยนะคะเลขชุดนี้ ค่ะสวยมากเลยค่ะ เลข2ตัวก็จะมี 9047 9047 นะคะ 5993 5993 71 79 71 79 69 94 69 94 69 94 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน เราไม่ว่ากันนะคะไม่ว่าเขาว่าเราใจใครใจมันใจเขาใจเราไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบตัวนี้บางคนไม่ชอบ นะคะ เราเอาตามใจเราที่เราชอบนะคะ อ้าว เดินทางมาต่อที่อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มาแล้วนะคะแถม อาจารย์ยศให้มาแล้วงวดนี้นะคะ เพราะว่าโชคดีครับ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ วิ่งบนล่าง9กับ0ค่ะ วิ่งบนล่าง9กับ0นะคะ9 2 9 3 9 2 9 3 9 7 9 0 9 7 9 0 0 2 0 3 0 2 0 3 0799 0799 อันนี้เป็นเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศต่อเลยค่ะท่านผู้ชม มาดูแนวทางต่อเลยนะคะ จากน้องกุมารทอง น้องกุมารขุนทองคำค่ะ เลขน้องกุมารขุนทองคำนะคะ มีแค่นี้นะคะ น้องกุมารขุนทองคำนะคะ FC ดูดีๆนะคะนี่มีแค่นี้ค่ะ เลขน้องกุมารขุนทองคำนะคะ บนล่าง 20 24 20 24 76 20 24 76 20 24 และ 76 นะคะ มีเลข3หางเท่านั้นนะคะ FC ที่รักทุกท่าน นี่เป็นเลขน้องกุมารทองนะคะ อ่ะต่อมาเลยจ้า ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเรามาตามติดตามเลขของพระอาจารย์ประยูนนะคะ เลขของพระอาจารย์ประยูนค่ะ เลขพระอาจารย์ประยูนนะคะ3ตัวบนก็จะมี743 348 743 348 486 860 486 860 เลข2ตัวก็จะมี50 61 50 61 52 62 52 62 67 86 67 86 แล้วก็ตามติดด้วย ตัวสุดท้าย66ค่ะ อย่าลืมนะพี่น้องมันอาจจะเป็น99ก็ได้เด้6กับ9นี่มันตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ66นี่เขาก็ใส่มันตั้ง66ใส่มันตั้ง99เนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาตามต่อค่ะตามต่อแล้วก็เลขของอาจารย์หนูเพียรนะคะ อาจารย์หนูเพียรท่านได้เมตตาให้มาแล้วนะคะมีทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะคะ เลขอาจารย์หนูเพียรเข้าบ่อยนะคะ เลขอาจารย์หนูเพียรค่ะบน หลักบนนะคะไม่ใช่ให้มา135แต่มันก็มีสิทธิ์ออกได้นะ135บน135หมายถึงมาหลัก10นะคะ747เป็นหลักหน่วยบนนะคะหลัก10บนแล้วก็หลักหน่วยบน หลัก10ก็มี135หลัก10หลักหน่วยก็มี47เพราะฉะนั้นท่านจับให้เรียบร้อยเลยนะคะก็จะมี14นะคะ14 4กับ7ต้องเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วนะคะ14 17 34 37 54 57มีแค่นี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ FC ทุกท่าน ขาดแล้วขัดเลื่อนผ่านทันทีเลยค่ะไม่ต้องมองโอเอลดีใจนะคะเลื่อนผ่านนะคะ ทีใครทีมาดูที <laughs> ตัวใครตัวมันเนาะ <laughs> ทีนี้ เราก็แคปเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่านอ้าวเราแคปกันเลยจ้า แคปเลยนะคะทีนี้ ทวนให้ท่านแคปนะคะ อาจารย์หนูเพียรค่ะแคปหรือยังคะแคปเลยนะคะ แคปแล้วนะคะแล้วก็มาแคปเลขของ อาจารย์ เลขของพระอาจารย์ประยูรนะคะ เลขของพระอาจารย์ประยูรแคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยจ้ะ แคปเอาเลยนะคะเลขพระอาจารย์ประยูรแคปเลยแคปเลย แล้วก็มาค่ะมาเลยนี่แคปเลยแคปได้เลยนะคะแคปได้เลย แคปด่วนเลยนะคะอ้าวแคป เลขของอาจารย์พลกทมค่ะ อาจารย์พลกทมแคปได้เลยนะคะ เอาจะเฝ้าเด้อจะเฝ้าปิวเด้อ จะปิวออกหน้าต่างอีกด้วย <laughs> นะคะจะปิวออกหน้าต่างอีกนะคะ แคปหรือยังคะแคปแล้วใช่ไหมคะ อ้าวแคปแล้วเรามาตามต่อเลยนะคะอันนี้ให้แคปนะคะเพราะอ่านตัวเลขเย็นจิตอ่านให้หมดทุกตัวแล้วนะคะทีนี้ก็ให้ท่านแคปนะคะวางให้ท่านแคปนะคะเนี่ย แคปยังคะเอามาตามต่อเลยเลขอาจารย์หนูเพียรค่ะ อาจารย์หนูเพียรตามต่อเลยนะคะ แคปเอาเลยจ้าแคปเอาเลย ไม่มัวโอเอลังเลใจแคปเลยนะคะ แคปได้เลยค่ะแคปเลยจ้าแคปหรือยังแคปหรือยังคะอ้าว ใครที่ยังไม่แคปแคปเลยนะคะนี่เย็นจิตพอดีวางให้อีกนะคะวางให้อีกค่ะ วันนี้เย็นจิตพอดีก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ค่ะไปซ้อมงานใหญ่นะคะซึ่งเป็นงานศูนย์วัฒนธรรมไทย ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ 84 เพื่อนวางสั้นกับพี่น้องไปหมดทุกคนนะคะสำหรับนักร้องศิลปิน นะคะน่าจะเป็น100 คนนะคะวันนี้นะคะอ้าว เอาแคปยังคะแคปไปยังว่าแคปแล้วใช่ไหมแคปแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเดินทางต่อจ้าแคปแล้วเดินทางต่อเลยค่ะเลขของน้องกุมารขุนทองคำค่ะนะคะ น้องกุมารขุนทองคำแคปหน้าจอไว้เลยจ้า แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเย็นจิตพอดีไม่ได้อ่านตัวเลขนะเพราะอ่านไปแล้วรอบนึงนะคะอ่านหมดทุกใบทุกของทุกอาจารย์รอบนึงแล้วจ้า อ่านหมดแล้วนะคะทีนี้ก็มาวางให้ท่านแคปค่ะ ถูกอกถูกใจแคปเลยค่ะถูกอกถูกใจแคปเอาไว้ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านเลยนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้ ในงวดนี้เย็นจิตพอดีมั่นใจว่าท่านจะต้องมีโชคกันทุกคนนะคะเผลอๆจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ ในคลิปของช่องสาวดำพารวยหรือเย็นจิตพอทีวีคอมโบ ดำมหาเสน่ห์ channel นะคะเอาขอทุกท่านโชคดีอ้าวแคปต่อจ้ะ แคปต่อเลยนะคะของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศแคปต่อได้เลยค่ะแคปต่อได้เลยนะคะ มีเท่านี้นะคะมีเท่านี้แคปต่อได้เลยนะคะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะมีเท่านี้ค่ะ แคปต่อได้เลยค่ะชื่นชอบ จัดขัดผ่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน อ้าว ค่ะก็ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้นะคะตัวเลข ค่ะ เย็นจิตพอทีวีมั่นใจว่ายังไงก็ต้อง เจอแน่นะคะเจอแน่รางวัลไม่รู้จะเป็นรางวัลไหนต้องเจอแน่นอนเจอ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 แน่ เจอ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 แน่ เจอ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 แน่ ฉันจ้องมองตั้งนานก็ไม่เห็น เจอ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 แน่ ฉันต้องจ้องมองตั้งนาน กะจะหวานซื้อให้โดนแน่ <laughs> เอาโชคดีทุกคนค่ะ